ขายเกลี้ยงทุเรียนสองคาบสมุทรผลผลิตไม่พอยอดจองข้ามปีค่ะ
ฟังตัวเองด้วย
ทุเรียนสองคาบสมุทรทุเรียนสายพันธุ์หมอนทองภายในสวนหมอติ้วตั้งอยู่ริมเขาช่องนะคะใกล้เทือกเขาบรรทัดริมถนนเพชรเกษมตรังพัทลุงบริเวณหมู่ที่ 7 ตำบลช่องอำเภอนายงจังหวัดตรังค่ะได้ทยอยตัดส่งให้กับลูกค้าที่สั่งจองเข้ามาจนตอนนี้คาดว่าน่าจะขายหมดเกลี้ยงแล้วค่ะเนื่องจากปีนี้นะคะมีผลผลิตลดลงจากปีก่อนๆเหลือประมาณ 450 ลูกเท่านั้นอันเป็นผลกระทบมาจากสภาวะภัยแล้งเมื่อช่วงก่อนหน้านี้ทำให้สามารถจัดส่งทุเรียนให้เฉพาะกับลูกค้าที่สั่งจองเข้ามาตั้งแต่ช่วงก่อนที่จะตัดทุเรียนเท่านั้นค่ะเพราะผลผลิตมีจำกัด สำหรับสวนทุเรียนแห่งนี้มีหมอติ้วทันตแพทย์คงชัยนะคะเจ้าของคลินิกหมอฟันชื่อดังในเมืองตรังเป็นเจ้าของโดยเป็นทุเรียนสายพันธุ์หมอนทองจำนวน 30 ต้นค่ะอายุประมาณ 15-30 ปีซึ่งเป็นสวนผลไม้ที่คุณหมอได้ใช้เวลาว่างมาทำเพื่อสานต่ออาชีพจากคุณพ่อคุณแม่ค่ะ ส่วนสาเหตุที่ตั้งชื่อว่าทุเรียนสองคาบสมุทรนะคะก็คืออินเดียแปซิฟิกเนื่องจากสถานที่ปลูกตั้งอยู่บนรอยต่อระหว่างจังหวัดตรังพัทลุงหรือเป็นจุดเชื่อมระหว่างฝั่งอันดามันกับฝั่งอ่าวไทยค่ะจึงมีสภาพดินฟ้าอากาศที่อุดมสมบูรณ์ทำให้ทุเรียนที่ออกมามีรสชาติหวานมันอร่อย
บางต้นเนี่ยเราเกี่ยวทีมันอยู่ที่ปุ๋ยด้วย
โดยเมื่อปีก่อนทุเรียนของสวนแห่งนี้นะคะให้ผลผลิตราว
คือพวกนี้มันต้องให้ปุ๋ย
1,200 ลูกแต่ปีนี้เจออากาศที่ร้อนจัด
ปัญหาว่าหนอนเจาะเยอะแต่ก็ดูแลไม่ถึง
เลยทำให้ทุเรียนติดผลลดลงครึ่งหนึ่งขณะที่ลูกค้าส่วนใหญ่สั่งจองมาล่วงหน้าตั้งแต่ปีที่แล้วกว่า
อาจจะพ่น
500 ลูกทำให้ต้องขอลดออเดอร์ลงบางส่วนค่ะเพื่อแบ่งไปให้กับลูกค้ารายใหม่แต่ก็ยังไม่เพียงพอต่อความต้องการอยู่ดีค่ะ
เขา สั่งซื้อมาตามปกตินะเราก็ไม่รู้เขาเป็นใครเขาส่งไปให้เขา
แถมบางรายยังขอจองไปจนถึงปีหน้าแล้วก็มีนะคะ
ไปโพสต์ชมเขาบอกว่า
สำหรับราคาทุเรียนปีนี้ลูกค้าในจังหวัดปรับเพิ่มจากกิโลกรัมละ 150 เป็น 200 บาทเลยทีเดียวค่ะ ส่วนลูกค้าต่างจังหวัดปรับเพิ่มจากกิโลกรัมละ 220 บาท เป็นกิโลกรัมละ 270 บาทค่ะ
ปีนี้ก็ถือว่าเป็นปีที่ แย่อีกครั้งหนึ่งนะครับของเกษตรกรไทยทั่วประเทศนะครับเนื่องจากว่า สภาวะอากาศที่ร้อนจัดแล้งจัด อุณหภูมิจาก 35 38 ขึ้นเป็น 40 กว่านะครับทำให้ผลผลิตทุกชนิดของผลไม้ไทย หายไปประมาณ 50% มีความเสียหายทั้งต้นและ ปริมาณและคุณภาพครับ ปีนี้ของผมปกติเนี่ยจะได้ประมาณ 1,200 ลูกเมื่อปีที่แล้ว และก็คาดการไว้ว่าน่าจะเพิ่มขึ้นเป็น 2,000 แต่เนื่องจากว่า สภาพอากาศที่หนักมาก ระบบน้ำ ระบบการจัดการที่เราเคยมีอยู่เนี่ยไม่สามารถตอบโจทย์ได้ทำให้ผลผลิตหายไปประมาณครึ่งหนึ่งครับ ราคานี้เราก็ปรับราคาเพิ่มขึ้นเล็กน้อยครับเพื่อ ให้สอดคล้องกับค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้นแต่ว่าเราก็ไม่ได้ทำให้มันเวอร์เกินไปจนผู้บริโภครับไม่ได้นะครับ
Trangstory Thailand รายงาน